สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอ๊อฟในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนในหัวข้อที่ 3.5 นะคะ ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อย ส่วนรวมกับการบวกนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ พัฒนาความรู้ ลูกโป่งสีฟ้าและลูกโป่งสีชมพูทั้งหมด 6 ลูกนะคะ เป็นลูกโป่งสีฟ้า 4 ลูก เป็นลูกโป่งสีชมพู 2 ลูก สีฟ้า 6 สีชมพู 2 นะคะ เขียนความสัมพันธ์ได้ว่า 6 ก็คือจำนวนของลูกโป่งทั้งหมดนะคะ แบ่งเป็นส่วนย่อยก็คือ ลูกโป่งสีฟ้า 4 ลูก แล้วก็ลูกโป่งสีชมพูอีก 2 ลูกนะคะ ลูกโป่งสีฟ้าและลูกโป่งสีชมพู ทั้งหมด 6 ลูก ลูกโป่งสีฟ้า 4 ลูก ลูกโป่งสีชมพู 2 ลูกนะคะ เขียนได้ว่า 6 เป็นส่วนรวม 4 กับ 2 เป็นส่วนย่อยนะคะ สังเกต 6 ลบ 4 เท่ากับเท่าไหร่คะ 6 6 นิ้วเอาขึ้นมานะคะ เอาออก 4 นิ้ว 1 2 3 4 เหลือ 2 นิ้วนะคะ ต่อไป ลูกโป่งสีฟ้าและลูกโป่งสีชมพูทั้งหมด 6 ลูก เป็นลูกโป่งสีฟ้า 2 ลูก เป็นลูกโป่งสีชมพู 4 ลูก ก็เหมือนเดิมนะคะ ส่วนรวมก็คือ 6 ก็คือทั้งหมด เป็นสีฟ้า 2 ลูก แล้วก็สีชมพู 4 ลูกนะคะ สังเกต 6 ลบ 2 6 6 นะคะ ลบออก 2 1 2 เหลือ 4 นะคะ ต่อไป เติมตัวเลขแสดงจำนวน ร่มทั้งหมด 5 คัน เป็นร่มสีแดง 3 คัน เป็นร่มสีดำกี่คัน เขาวาดออกมา 1 2 3 4 5 นะคะ 5 ก็คือส่วนรวมนะคะ ต่อไปเป็นสีแดง 3 1 2 3 ส่วนย่อยก็คือ 3 แล้วก็สีดำก็คือ 5 เหลือเอาออก 3 1 2 3 ก็เหลือ 2 เหมือนกับรูปนะคะ ก็เหลือสีดำอยู่แค่ 2 นะคะ 5 ลบ 3 เท่ากับ 2 หรือ 5 ลบด้วย 2 เท่ากับ 3 รวม 3 อันนี้นะคะ ต่อไป ตุ๊กตาหมีทั้งหมด 3 ตัว เป็นตุ๊กตาหมีสีเทา 1 ตัว เป็นตุ๊กตาหมีสีขาวกี่ตัว มีทั้งหมด 1 2 3 ส่วนรวมก็คือ 3 ส่วนย่อยเป็นสีเทา 1 ตัว 1 ตัวนะคะ ที่เหลือก็คือตุ๊กตาหมีสีขาวกี่ตัวคะ 2 ตัว ก็คือส่วนย่อย 1 กับ 2 เป็นส่วนย่อยของ 3 นะคะ 3 ลบ 1 เท่ากับ 2 3 ลบ 2 เท่ากับ 1 นะคะ ต่อไป กังหันลมทั้งหมด 10 อัน เป็นกังหันลมสีแดง 7 อัน เป็นกังหันลมสีขาว กี่อันคะ เรามาดูสิคะ ทั้งหมดสีเป็นสีทั้งหมดก็คือกังหันลมทั้งหมด 10 อัน เป็นสีแดง 1 2 3 4 5 6 7 7 อันใช่ไหมคะ ส่วนรวมก็คือ 10 นะคะ ส่วนย่อยของ 10 อีกที่เขากำหนดให้ก็คือ 7 ที่เหลือก็คือสีขาว เท่าไหร่คะ นับ 1 2 3 3 อันนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็ได้ว่า 10 ลบ 7 เท่ากับ 3 10 ลบ 3 เท่ากับ 7 นะคะ ต่อไป เติมตัวเลขแสดงจำนวน 6 เป็นส่วนรวม 4 กับ 2 เป็นส่วนย่อย เขียนได้ว่า 6 ลบ 4 เท่ากับ 2 นะคะ ต่อไป 6 เป็นส่วนรวม 1 กับ 5 เป็นส่วนย่อยนะคะ 6 ลบ 1 6 ลบ 1 เท่ากับอะไรคะ ที่ยังไม่ได้เขียนก็คือ 5 นะคะ ต่อไป 6 เป็นส่วนรวม แยกได้ 3 กับ 3 เขียนได้ว่า 6 ลบ 3 เท่ากับ 3 นะคะ ต่อไป 7 คือส่วนรวม แยกเป็น 1 กับ 6 คือส่วนย่อย 7 ลบ 1 เท่ากับ 7 ลบ 1 เท่ากับอะไรคะ ตรงนี้เลย 6 ค่ะ ต่อไป 7 เป็นส่วนรวม แยกเป็น 2 กับ 5 เป็นส่วนย่อย 7 ลบ 2 7 ลบ 2 เท่ากับ 5 นะคะ 7 เป็นส่วนรวม ส่วนย่อยก็คือ 3 กับ 4 7 ลบ 3 7 ลบ 3 ที่เหลือก็คือ 4 นะคะ ต่อไป 8 แยกได้ 0 กับอะไร คะ8ลบ0เท่ากับ8เหมือนเดิมนะคะ7 8เป็นส่วนรวมแยกย่อยได้7ก็คือ7 8ลบ7ได้เท่าไหร่คะได้1นะคะ ต่อไป ข้อต่อไป8เป็นส่วนรวมแยกเป็น2เอานิ้วมือเราขึ้นมาก็ได้ มีอยู่8นิ้ว8นิ้วนะคะ8นิ้วเอาออกไป2นิ้ว1 2เหลือกี่นิ้วนับสิคะ1 2 3 4 5 6เหลือ6นะคะ8ลบ2เท่ากับ6นะคะ ต่อไปส่วนรวมคือ9ส่วนย่อยแยกมาก็คือ3เราก็เขียนได้ว่า9ลบ3เอามือขึ้นมา9นิ้ว9นิ้วเอาออกไป3นิ้ว1 2 3เหลือกี่นิ้วคะ1 2 3 4 5 6เหลือ6นะคะ9ลบ3เท่ากับ6ต่อไป9เป็นส่วนรวมแยกย่อยมาเป็น4 9ลบ4เหลือ5นะคะ10เป็นส่วนรวมแยกเป็น6กับอะไรคะ กับ4นะคะ ต่อไป ตรวจสอบความเข้าใจนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน3เป็นส่วนรวมแยกออกมาเป็น1 3ลบ1 3นิ้วเอาออก1นิ้วเหลือ2นะคะ ต่อไป4ลบ2 4ลบ2 4ลบออก2นิ้วเหลือ2นะคะ ต่อไป5 5นิ้ว5นิ้วเอาขึ้นมา5นิ้ว เอาออกไป4นิ้ว1 2 3 4เหลือ1นะคะ ต่อไป7เอาออกไป0มีอยู่7นิ้วเอาออกไป0คือไม่ได้เอาออกไปเลยเท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ7นะคะ9เอาออก6 9 9นิ้ว เอาออกไป6นิ้ว ฝั่งนี้1 2 3 4 5 6นิ้วเหลืออยู่3นิ้วนะคะ ต่อไป3นิ้ว10เอาออก8นะคะ10นิ้วเอาออกไป8 5 6 7 8เหลือแค่2นิ้วนะคะ ต่อไป สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะ คะ จำนวนที่เขียนในรูปความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม เมื่อรู้จำนวนที่เป็นส่วนรวม และจำนวนที่เป็นส่วนย่อย 1จำนวน 1จำนวนนะคะ สามารถหาจำนวน ที่เป็นส่วนย่อยอีก1จำนวน ได้ด้วยการลบนะคะ เราเอามาลบกันเลยค่ะ เอาส่วนรวมตัวหนึ่งแล้วก็ลบด้วยส่วนย่อยที่เขากำหนดให้เรามานะคะ ต่อไปเราไปทำแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดที่ 3.5 ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อย ส่วนรวมกับการลบนะคะ ข้อ 1 เติมตัวเลขแสดงจำนวน มีขนมโดนัท นะคะ ทั้งหมดอยู่กี่ชิ้นคะ 5 ชิ้น เขากำหนดมาส่วนย่อยก็คือ 3 ชิ้นนะคะ ที่เหลือคือกี่ชิ้นคะ 1 2 เหลือ 2 ชิ้น หรือเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ 5 ลบ 3 เท่ากับ 2 นะคะ หรือ 5 ลบ 2 ก็เท่ากับ 3 นะคะ ต่อไปกังหันลมนะคะ มีกังหันลมทั้งหมด 9 อันนะคะ เป็นสีแดงนี่ไงคะ กังหันลมสีแดงกี่อันคะ 1 2 3 4 5 5 อัน กังหันลมสีฟ้า 1 2 3 4 4 อัน เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบความสัมพันธ์ก็จะได้ 9 ลบ 5 เท่ากับ เท่าไหร่คะ 4 9 ลบอะไรเอ่ย ได้ 5 คะ 9 ลบ 4 นะคะ ได้ 5 ต่อไปมีลูกโป่ง ลูกโป่งทั้งหมดมีอยู่ 7 ลูกนะคะ เป็น ตัวนี้เขาเรียกว่า ส่วนอะไรคะ ค่ะ ส่วนรวมนะคะ ส่วนที่เขาให้มาอีกส่วนย่อยตัวหนึ่งก็คือ 4 ก็คือหมายความว่าเป็นลูกโป่งสีฟ้า 4 ลูก ที่เหลือก็คือลูกโป่งสีชมพูกี่ลูกคะ ใช่แล้วค่ะ 3 ลูก เขียนความสัมพันธ์ได้ว่า 7 ลบ 4 เท่ากับ 3 7 ลบอะไรเอ่ยได้ 4 คะ ก็ลบด้วย 3 นะคะ ข้อต่อไป มีดอกไม้ ดอกกุหลาบนะคะ ทั้งหมด 5 ดอก เป็นดอกกุหลาบสีอะไรคะ สีชมพู แล้วก็ สีเหลืองนะคะ เขากำหนดมาเลข 1 ก็คือ เลข 5 คือส่วนรวม เลข 1 คือส่วนย่อยนะคะ เลข 1 หมายความว่าดอกกุหลาบสีชมพูนะคะ ที่เหลือก็คือสีเหลืองกี่ดอกคะ 1 2 3 4 4 ดอกนะคะ เขียนความสัมพันธ์ได้ว่า 5 ลบ 1 เท่ากับ 4 5 ลบอะไรแล้วได้ 1 คะ ก็เหมือนเดิมความสัมพันธ์ก็คือลบด้วย 4 นะคะ ต่อไป เติมตัวเลขแสดงจำนวน 8 คือส่วนรวมแยกได้ 5 กับ 3 เป็นส่วนย่อยนะคะ เขียนความสัมพันธ์ได้ว่า 8 ลบ 5 เท่ากับ 3 นะคะ ต่อไปส่วนรวมก็คือ 4 แยกเป็นส่วนย่อยได้ 1 กับ 3 4 ลบ 1 เท่ากับ 4 ลบ 1 เท่ากับอะไรที่เหลือคะ ก็คือ 3 นะคะ ต่อไป 5 เป็นส่วนรวมแยกย่อยได้ 2 กับ 3 5 ลบ 3 5 ลบ 3 เท่ากับที่เหลือก็คือ 2 นะคะ ข้อต่อไป 7 เป็นส่วนรวมแยกได้ส่วนย่อย 1 7 ลบ 1 เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ 6 นะคะ ต่อไป 8 8 เป็นส่วนรวมแยกย่อยออกเป็น 4 4 ลบ 8 เอานิ้วมือเราขึ้นมาก็ได้ค่ะ หรือนักเรียนจะเอาเลข 4 ไว้ในใจแล้วนับให้ถึง 8 ก็ได้นะคะ 4 5 6 7 8 กี่นิ้วเอ่ย กี่นิ้วคะ 4 นิ้วนะคะ 8 ลบ 4 ได้ 4 นะคะ ต่อไป 3 เป็นส่วนรวมแยกมาได้ 2 3 ลบ 2 เท่ากับ 1 นะคะ ข้อต่อไป 9 เป็นส่วนรวมแยกมาเป็น 6 9 ลบ 6 เท่าไหร่คะ นับเอา 6 ไว้ในใจก็ได้ 6 แล้วไล่ให้ถึง 9 6 7 8 9 กี่นิ้วเอ่ย 3 นิ้วได้ 3 นะคะ ต่อไป 4 คือส่วนรวมแยกออกมาเป็น 0 4 ลบ 0 ได้เท่าไหร่คะ ได้ค่าของมันก็คือ 4 ตอบ 4 นะคะ ต่อไป 10 ความสัมพันธ์แบบส่วนรวมคือ 10 ส่วนย่อยคือ 7 10 ลบ 7 ได้เท่ากับ 3 ค่ะ ยังไงคะ ทำเสร็จกันหรือยังคะเด็กๆ ถ้าทำยังไม่เสร็จนักเรียนนั่งทำให้เสร็จนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย